ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ช่วงนี้จะมาพยากรณ์อากาศของทางภาคเหนือกันนะครับพ่อแม่พี่น้องโดยอาศัยข้อมูลจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือนะครับผม ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับ โดยภาคเหนือได้แยกเป็นภาคเหนือตอนบน ภาคเหนือตอนล่าง และก็ภาคเหนือเป็นรายจังหวัดทั้ง สิบห้า จังหวัดนะครับ ทุกอำเภอครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับทางภาคเหนือตอนบนนั้นวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนและจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ส่วนทางภาคใต้ ส่วนทางภาคเหนือตอนล่างนั้น คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตาก จังหวัดพิษณุโลกและจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตามการวัดปริมาณฝนเมื่อวานนี้ครับ คือวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา พบว่าปริมาณฝนสูงสุด พบว่าปริมาณฝนสูงสุดวัดได้ที่ หกจุดสี่ มิลลิเมตร ที่ที่ยอดดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่นะครับผม โดยดูจากแผนที่เมื่อวานนี้ภาคเหนือมีฝนตกเล็กน้อยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ทางภาคเหนือตอนบนนะครับผม ส่วนจังหวัดอื่นๆนั้น ค่อนข้างที่จะมีฝนน้อยครับ เมื่อวานนี้ของทางภาคเหนือนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศรายวันสำหรับทางภาคเหนือทั้ง สิบ สิบห้า จังหวัดกันครับผม โดยวันนี้ขอนำเสนอคำขวัญของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับผม เหล็กน้ำพีลือเรื่อง เมืองลางสาดหวาน บ้านพญาพิชัยดาบหักถิ่นสักใหญ่ของโลกครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดแม่ฮ่องสอนกันครับผม ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม โดยภาพรวมคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่นะครับผม อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยวันนี้ได้แก่อำเภอแม่แม่ลาน้อย แม่เสลียง และอำเภอสบเมยนะครับ ส่วนอำเภออื่น คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนตกนะครับผม เช่นปางมะพร้า อำเภอปาย เมืองแม่ฮ่องสอน และอำเภอขุนยวมนะครับ อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสี่ต่ำสุดที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสครับผม เรามาดูการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเชียงรายกันครับ พฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม จังหวัดเชียงรายวันนี้คาดการณ์ว่าอากาศเย็นในตอนเช้านะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อย ได้แก่อำเภอเมืองเชียงราย และอำเภอเทิงนะครับผม ส่วนอำเภออื่นๆนั้น คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับ พ่อแม่พี่น้อง เช่นอำเภอ เช่นอำเภอแม่ฟ้าหลวง แม่สายเชียงแสน แม่จัน เชียงของ เวียงแก่น เวียงชัย อำเภอดอยหลวง เวียงเชียงรุ้ง พญาเม็งราย อำเภอขุนตาล แม่สวย อำเภอพาน อำเภอป่าแดด และอำเภอเวียงป่าเป้านะครับผม ไม่มีฝนครับ พ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเชียงใหม่กันครับ พ่อแม่พี่น้อง เชียงใหม่วันนี้ก็คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่นะครับ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อย ได้แก่อำเภอกัญญาณีวัฒนา สะเมิง แม่แจ่ม แม่วาง จอมทอง อำเภอฮอด อำเภอดอยเต่า และอำเภออมก๋อยนะครับผม ตลอดทั้งอำเภอดอยหล่อครับ คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยครับผม ส่วนอำเภออื่นนั้น คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนตกนะครับ สำหรับจังหวัดเชียงใหม่วันนี้ เช่นอำเภอแม่อาย อำเภอฝาง ชัยปราการ เวียงแหง เชียงดาว แม่แตง อำเภอพร้าว ดอยสะเก็ด อำเภอแม่ออน อำเภอแม่ริม สันทราย อำเภอเมืองเชียงใหม่ หางดง สารภี สันกำแพง และสันป่าตอง เป็นต้นครับ พ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสี่ ต่ำสุดที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดลำพูนกันครับผม จังหวัดลำพูนวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่นะครับผม อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยได้แก่อำเภอเวียงหนองส่อง อำเภอลี้ ส่วนอำเภออื่นนั้นคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนตกแล้วนะครับ พ่อแม่พี่น้อง เช่นอำเภอบ้านธิ เมืองลำพูน ป่าซาง แม่ทา อำเภอบ้านโฮ่ง และอำเภอทุ่งหัวช้างนะครับ อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสี่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดลำปางครับ พฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม โดยภาพรวม ลำปางเมืองรถม้าวันนี้ก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่นะครับผม อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยได้แก่อำเภอเถิง และอำเภอแม่พริกครับ ส่วนอำเภออื่นนั้น คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนตกแล้วนะครับ พ่อแม่พี่น้อง เช่นอำเภอสบปราบ เสริมงาม เกาะคา แม่ทะ ห้างฉัตร เมืองลำปาง แม่เมาะ เมืองปาน แจ้ห่ม งาว และอำเภอวังเหนือนะครับผม ส่วนอำเภอ ส่วนอุณหภูมินั้นสูงสุดที่ สามสิบสี่ ต่ำสุดที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดแพร่กันครับผม พฤหัสบดีที่ยี่สิบสี่ จังหวัดแพร่วันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่นะครับอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยได้แก่อำเภอทุ่งอำเภอล่องกวางอำเภอเมืองแพร่นะครับผมส่วนอำเภออื่นๆนั้นคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนตกนะครับพ่อแม่พี่น้องเช่นอำเภอสองอำเภอหนองม่วงไข่อำเภอลองสูงเม่นเด่นชัยและวังชิ้นเป็นต้นครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่สามสิบห้าต่ำสุดที่ยี่สิบสี่องศาเซลเซียสนะครับเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดน่านกันครับพ่อแม่พี่น้อง จังหวัดน่านวันนี้ คาดการณ์ว่าจะมีจังหวัดน่านวันนี้คือวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบสี่ตุลาคมนะครับผมคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่นะครับ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยได้แก่อำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอบ่อเกลือแม่จริมเวียงสานาน้อยและนาหมื่นนะครับผม ส่วนอำเภออื่นๆนั้นคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนตกนะครับพ่อแม่พี่น้องเช่นอำเภอสองแควทุ่งช้างอำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอภูเพียงอำเภอปัวท่าวังผาสันติสุขอำเภอเมืองน่านและอำเภอบ้านหลวงนะครับอุณหภูมิสูงสุดที่สามสิบสี่ต่ำสุดที่ยี่สิบสามองศาเซลเซียสครับผมเรามาดูสภาพอากาศประจำวันของจังหวัดพะเยาครับผมพฤหัสบดีที่ยี่สิบสี่ตุลาคมจังหวัดพะเยาวันนี้อากาศเย็นในตอนเช้ามีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่นะครับผมอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยได้แก่อำเภอภูซางและอำเภอเชียงคำนะครับส่วนอำเภออื่นๆนั้นคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนครับพ่อแม่พี่น้องเช่นอำเภอจุนอำเภอปงเชียงม่วนอำเภอภูกำยาวดอกคำใต้อำเภอเมืองพะเยาและอำเภอแม่ใจเป็นต้นครับพ่อแม่พี่น้องอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่สามสิบสี่ต่ำสุดที่ยี่สิบสององศาเซลเซียสนะครับเรามาติดตามสภาวะอากาศประจำวันของจังหวัดตากกันครับผม พฤหัสบดีที่ยี่สิบสี่ตุลาคม จังหวัดตากวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่นะครับอุณหภูมิโดยคาดการณ์ว่าอำเภอที่มีฝนตกน้อยฝนตกเล็กน้อยได้แก่อำเภอแม่สอดพบพระและอุ้มผางนะครับผมส่วนอำเภออื่นคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับเช่นท่าสองยาง แม่ละมาดสามเงาบ้านตากเมืองตากและวังเจ้าเป็นต้นครับอุณหภูมิสูงสุดที่สามสิบสี่ต่ำสุดที่ยี่สิบสี่องศาเซลเซียสนะครับผมเรามาดูพยากรณ์สภาพอากาศประจำวันของจังหวัดเพชรบูรณ์ครับผมเมืองมะขามหวานพฤหัสบดีที่ยี่สิบสี่ตุลาคมวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่นะครับอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยได้แก่เขาค้อเมืองเพชรบูรณ์วังโป่งและอำเภอชนแดนส่วนอำเภออื่นๆนั้นคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนตกนะครับผม หล่มเก่าน้ำหนาวหล่มสักหนองไผ่บึงสามพันวิเชียรบุรี อำเภอศรีเทพครับผม อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบห้า ต่ำสุดที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดกำแพงเพชรครับผม พฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม กำแพงเพชรวันนี้โดยภาพรวม คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่นะครับผม อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยได้แก่คลองลาน ปางศิลาทอง และก็อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนตก ชานุวรลักษบุรี คลองขุง บึงสามัคคี ทรายทองวัฒนา ทรายงาม ลานกระบือ พรานกระต่าย อำเภอเมืองกำแพงเพชร และอำเภอโกสัมพีนครนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสี่ ต่ำสุดที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพิจิตรกันครับผม พฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม จังหวัดพิจิตร เมืองสารวันวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่นะครับพ่อแม่พี่น้อง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยได้แก่อำเภอสากเหล็ก อำเภอเมืองพิจิตร และอำเภอวังทรายพูนนะครับ ส่วนอำเภออื่นๆนั้น คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนตกครับพ่อแม่พี่น้อง เช่นอำเภอวชิรบารมี สามงาม โพประทับช้าง บึงนาราง ตะพานหิน ทับค้อ โพทะเล บางบุญนาค และอำเภอดงเจริญเป็นต้นครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดอุตรดิตถ์กันครับผม เมืองลังสาดหวาน อุตรดิตถ์วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่นะครับผม อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อย ได้แก่อำเภอท่าปลา และอำเภอน้ำปราดนะครับผม ส่วนอำเภออื่นๆนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนไม่มีฝนตกครับ เช่นอำเภอบ้านโคก ฟากท่า ลับแล เมืองอุตรดิตถ์ ทองแสนขัน อำเภอตรอน และอำเภอพิชัยนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบห้า ต่ำสุดที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดสุโขทัยกันครับผม พฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม โดยภาพรวม สภาพภูมิอากาศของสุโขทัยวันนี้ คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่นะครับพ่อแม่พี่น้อง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยได้แก่อำเภอ อำเภอเมืองสุโขทัย กงไกรลาศ และอำเภอคีรีมาศนะครับผม ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนตกได้แก่อำเภอบ้านด่านลานหอย ศรีสำโรง ทุ่งเสลี่ยม สวรรคโลก ศรีนคร และอำเภอศรีสัชนาลัยนะครับ อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสี่ ต่ำสุดที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสครับผม แล้วมาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพิษณุโลกกันครับ พฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม จังหวัดพิษณุโลกวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่นะครับผม อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยได้แก่ชาติการนครไทย วังทอง ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนตกได้แก่วัดโบสถ์ พรหมพิราม บางละกำ อำเภอเมืองพิษณุโลก บางกระทุ่ม และอำเภอเนินมะปรางนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสี่ ต่ำสุดที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ โดยภาพรวมของภาคเหนือวันนี้ค่อนข้างที่จะมีฝนน้อยนะครับผมส่วนใหญ่จะไม่มีฝนตกแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง เนื่องจากมีสภาพอากาศเย็นลงครับเข้ามาปกคลุมของทางภาคเหนือนะครับจะเป็นส่วนใหญ่แล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องเนื่องจากว่าอยู่ในช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับผมสำหรับการพยากรณ์อากาศประจำวันของทางภาคเหนือวันนี้กับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม